น่ากินใช่ไหมคุณชิสา
น่ากินมีมากมายหลากหลาย
น้องไปตองเอาไหม
เอาสิสิบบาทเอง
สิบบาทแค่นั้นน่ะสิบบาทจริงๆคุณผู้ชมแต่ก็ให้แบบพอดีพอดีนะไม่น้อยเกินไปนะผมว่านะคุณผู้ชมสิบบาทเองอ่ะร้านนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านสะท้อนตำบลสะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา <laughs> เขาบอกว่าขายข้าวแกง มากมายหลายเมนูทั้งแกงส้ม ส้มปลาแล้วก็แกงส้มหมู
อืม
ใครชอบทานหมูก็ดียิ่งช่วงนี้เขารณรงค์ทานหมูกันอยู่นะ <laughs> แล้วก็มีแกงขี้เหล็กด้วยไก่ต้มขมิ้นเฮ้ยไม่ได้หาทานง่ายๆนะไก่ต้มขมิ้นเนี่ยมีมากมายมากกว่าสิบเมนู
ใช่ โอ้
เจ้าของร้านนะคุณลัคนาบอกว่ากับข้าวในแต่ละวันนะมีประมาณเท่าไหร่รู้ไหม สิบห้าถึงยี่สิบสองอย่าง
โหเยอะมาก
ไม่น้อยนะ
แต่เอาถ้าถ้วยละสิบบาทขอสักห้าอย่างได้ไหม
<laughs> ใช่ไหมมันหลากหลายไงได้กินเยอะๆราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับส่วนวัตถุดิบก็จะซื้อมาจากตลาดสดแบบวันต่อวัน
ใช่ อุ้ย
ผักรับซื้อมาจากชาวบ้านที่อยู่ข้างเคียงก็ซื้อในราคาที่ย่อมเยาและได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เขาปลูกผักแถวนั้นขายด้วยไง
ค่ะ
จานนะสิบบาทคุณผู้ชมฮะแล้วถ้าซื้อเป็นใส่ถุงกลับบ้านนะยี่สิบบาท
อืม ค่ะ
อ่า
เท่านั้นเองก็ไม่แพงอ่ะเอาเดี๋ยวนี้คุณผู้ชมไปซื้อกับข้าวตามท้องตลาดถุงเท่าไหร่
ก็ถูกนะ สี่สิบ
ใช่ไหม
ใช่
บางที่ห้าสิบหกสิบก็ว่ากันไปนะเออตามราคาตลาดเนาะแต่เนี่ยขายถูกจริงๆฮะตัวคุณเจ้าของร้านบอกว่ารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เห็นคนมากินมาซื้ออาหารที่ร้านของเธอคือรู้สึกเหมือนได้ช่วยอ่ะใช่ไหมแบ่งเบาภาระเขาอะราคาแค่ถุงละสิบเออขออภัยจานละสิบบาทหรือถุงละยี่สิบทานกับเอ่อเอาไปทานที่บ้านเนี่ยโอ้โห
หกสิบก็มีอ่ะ ค่ะ
ราคาประหยัด
ราคานี้มันไม่ได้หาง่ายๆนะ
ถูก
ร้านนี้เปิดประมาณสักเจ็ดโมงเช้าปิดก็ประมาณสักยี่สิบนาฬิกาสองทุ่มนะฮะ
ค่ะ
แล้วเปิดทุกวันอย่างที่ผมบอกแต่ว่าปิดวันไหนอ่ะมีเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เออ อ๋อเหรอ
ปิดวันที่หนึ่ง
อืม
อุ้ย
และ
สิบหก
สิบหกของทุกเดือน
อ๋อดูตลอดข่าว
เอ้ยไปดูออกรางวัล
แล้วก็ดูไทยรัฐทีวีต่ออ่า
เอ๊ ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่แล้วจะไปทำอะไรก็เขาบอกว่าหยุดวันนั้นอ่ะยังไงซะมีโอกาสลองไปอุดหนุนกันได้ถ้าใครอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับถ้าตากมาอย่าง
จ้า
น่ากินนะอย่างที่คุณบอกอ่ะแกง้ไก่ต้มขมิ้นอ่ะหากินยากมากอ่ะใช่เด็ดมากเลยแล้วก็มีแกงผงแกงเผ็ดโอ้ยครบเลยห้าสิบบาทอิ่มตั้งหลายชุดหลายถุงหลายจานนะคะอ่ะไปทานอะไรอร่อยอร่อยกันต่อเอาใจสายปลากันบ้างกับเมนูปลาเผาสุดแซ่บสุดอร่อยค่ะ
นี้ โอ ทางใต้นี่ดี ครับ
หมุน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 ติ้วติ้วอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ว่าทำไมไม่เรียกปลาหมุนนะ
ปลาเผาคือเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้มีเครื่องหมุนแบบนี้ไงคุณ
อ๋
ใช่ไหม
เออ
อ
ล่ะเหมือนไก่ย่างอ่ะ
เออ
มันก็วิวัฒนาการมาเราจะได้ไม่ต้องคอยกลับไปกลับมาเผื่อบางทีมันไหม้ไง
เออ
จริง
อา
ก็เลยตอนนี้พอขายดิบขายดีก็จะมีเครื่องหมุนและ
อุ๊ยดี
เวลาทานต้องเลาะเลาะหนังปลาออกก่อน
เลาะหนังปลาได้แต่เอาเกลือมาหน่อยได้ไหมผมชอบเกลือ
คุณชอบกินเอาเอาเนื้อไปแตะแตะเกลือใช่ปะ
กินแต่เกลือ
เออผมชอบไปตรงนั้นอ่ะ
เออดิฉันก็เป็นเหมือนกันนะบอกเลยว่าร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านครัวสามย่านปลาเผานะคะเขาเปิดอยู่ในเขตเทศบาลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยองเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องปลาเผาเลยเพราะว่าเขาเปิดมาถึงสิบห้าปีแล้วคุณ
ครับ อืม
แล้วคุณดูเมนูเขาไม่ได้มีแต่ปลาเผานะเต็มโต๊ะแบบเมื่อกี้เลย
เออ
มีปลาทับทิมเผาปลากระพงเผานะคะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและต้องมาคู่กับน้ำจิ้มถั่ว
เออ
น้ำจิ้มถั่วสูตรของทางร้านเขาบอกใครที่มาที่นี่ต้องสั่งทุกโต๊ะเลยคุณ
นี่ อืม
และอย่างที่บอกว่าเขายังมีเมนูอื่นๆเนี่ยแบบที่ทำให้ดูเนี่ยมีให้เลือกเป็นร้อยเมนู
อ๋อ
อย่างเช่นยกตัวอย่าง example
จ้ะ
อ่ะ
แกงคั่วเนื้อปู
เฮ้ย
เฮ้ย
ยำครัวสามย่านอันนี้
ไอ้ยา
ว้าว
รสชาติมันจะนัวๆแซ่บๆแบบสามรส
ครับ
หรือหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
อ่ะอ่ะที่พูดมาสั่งหมดเลยอย่างละจาน
เอาอันนี้ด้วยไหมปลากระพงทอดน้ำปลาเนี่ย
เอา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 
ซึ่งเจ้าของนะคะคุณเนะนะคะคุณรุ่งทิวาจันหอมเนี่ยเขาบอกว่าทางร้านนะคะจะคัดเฉพาะวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันแล้วการบริการก็จะเน้นความรวดเร็วด้วยนะคะโดยเฉพาะในครัวคุณรู้ไหม
อืม ยังไง
มีเชฟเกือบสิบคน
โอ้โห
ลูกมือเด็กเสิร์ฟอีกกว่าสามสิบคน
นี่ก็สบายเลย
ว้าว
คือจะบอกลูกค้าว่าไม่ต้องรอนานเลยเพราะว่าเขาเน้นความสะดวกรวดเร็วนะคะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่บ่ายสามโมงนะแล้วครัวเนี่ยปิดสี่ทุ่มนะคะสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมหรือเราทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้ละหรือ
อืม
Facebook ก็ได้นะคะครัวสามย่านปลาเผาตรงนี้นะ
อืม
ถ้าใครทานปลาเผาอิ่มแล้วอยากจะไปตบตูดด้วยของ
อ่ะตบอะไร
เออตบเลย
หวานของของหวานไง
อ๋อปิด
อ๋อ
จะพาไปกินไอศครีมกะทิสดที่นี่
ท้าย ครับ
ร้อนๆแบบนี้
อืม
นึกถึงการกินไอติมเหมือนกันเนาะ
จริง
จริง
โดยเฉพาะไอติมกะทิสดแบบโบราณเนี่ยโอ้ยมันอร่อยถึงใจ
เออ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านสมบัติไอติมกะทิสดนะคะอันนี้อยู่ที่อำเภอโนนสูงนะตั้งอยู่ที่ ริมถนนบ้านหนองสองตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ
ครับ
คนละที่กันแล้วนะฟังดีๆนะเขาขายไอติมกะทิสดสูตรเด็ดหวานมันนัวลงตัวจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก
อ่า โอ
ขายมายี่สิบห้าปี
้ น้องใบตองคุณชิสาดูดี
คุณชอบใส่ท็อปปิ้งอะไรบ้าง
เออ
ผมนะต้องมีถั่ว
อา ค่ะ
แล้วก็ใส่นมเยอะ
ข้าวเหนียวไหม
อืม
ๆข้าวเหนียวด้วยลูกชิดด้วย
อ่า วุ้นมะพร้าว
เออ ดิฉันชอบฟักทองค่ะ
เออแล้วแต่เลยแต่ละคนที่ชอบแตกต่างกันออกไปเลยนะคุณวันชนะเนี่ยนะคะเจ้าของร้านเนี่ยคุณน้องเขาบอกว่าเขาเนี่ยนำไอศครีมสูตรเด็ดของครอบครัว จากการใส่รถพ่วงข้างที่ขายตามหมู่บ้านอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ย้ายมาเปิดเป็นร้านเล็กๆค่ะเพื่อให้ลูกค้าในตัวเมืองโคราชเนี่ยได้มาสัมผัสกับความอร่อยหวานมันแบบคลายร้อนแบบนี้และเขาก็เลยเพิ่มเมนูต่างๆก็คือมีท็อปปิ้งหลากหลายมากขึ้นให้ลูกค้าได้เลือกตามความชอบเลย
เออ ครับ อา
หลังจากเปิดร้านมาโอ้ลูกค้าเยอะค่ะคุณ
ค่ะ
อา
ลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนกันโดยเฉพาะหน้าร้อนอย่างเงี้ย
ครับ
คุณดูสิแล้วเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะมีทั้งเป็นแบบว่าในลูกมะพร้าว
ใช่
เออ
ไอติมกะทิสดในลูกมะพร้าวก็มีหรือ
เออ
โอ๊ย
คุณชอบใส่แบบขนมปัง
ก็แล้วแต่
อา
ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วจะบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้มีแต่ไอติมกะทิสด
ครับ
เขามีไอศครีมรสผลไม้ตามฤดูกาลอย่างเช่นหน้าร้อน
อ๋อเหรอ
ก็คือ
ก็มะม่วง
ถูกต้องไอติมรสมะม่วงหรือรส
อุ๊ย
รส
ทุเรียน
โอ
ทุเรียนเหรอ้
ถูกต้องแล้ว
โอ้โฮ
โอ้น่าสนใจเนาะ
เนาะๆๆๆๆ
ร้านสมบัติไอติมกะทิสดนะคะเปิดเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะจ๊ะราคาเขาไม่แพงด้วยคุณเริ่มต้นสิบบาท
อืม
สิบบาทเอง
โอ้โฮ
เริ่มต้นนะ
อา
สิบบาทนะเด็กๆทานได้เลยอ่ะ
เออ
ดี
ใครจะสั่งเป็นถังเวลาไปทำบุญอ่ะ
เออ ไป
เออๆๆๆ
อ่าใช่ไปออกอีเวนต์ออกงานไปงานบุญงานต่างๆได้เลยเริ่มต้นที่
ออกงาน
หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
ครับ
ติดต่อเลยนะหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะจ๊ะ
โอ
สะดวกนะเดี๋ยวนี้เขาก็นิยมแบบว่าซื้อไอศครีมเป็นถังอะเอาไปทำบุญเหมือนแบบเอาไปเลี้ยงเด็กๆน้องๆอะอย่างคุณชนะอย่างเงี้ยเวลาเขาจะไปเลี้ยงเด็กๆเลี้ยงน้องๆอะเขาจะพาไปกินบิงซู
้ อืม ใช่ โอ้โฮ
เนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดี
เข้าสังคม
ชาบูตบด้วยบิงซูใช่ไหม
ก็ดีนะคุณชนะ
คุ้นๆไหม
<chuckles> ไม่จริงเหรอ?
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีมันเปลือง
ไม่ดียังไงอะ?
ก็พูดพูดตรงเนี้ยไม่ดี
อ๋อแล้วพูดตรงไหนดี
แต่
พูดพูดหลังหลังรายการดีกว่าพูดตรงเนี้ยรู้กันหมดไม่เอาไม่ดี
ตั้งแต่ต้นเลย
ตอนนี้ถามคุณผู้ชมมีใครไม่รู้เรื่องคุณชนะบ้างเขารู้กันทั่วประเทศแล้ว
เออ อ้าว ก็รู้แล้วก็รู้กันต่อไป